Mix ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษที่สามารถบันทึกเสียงการแสดงดนตรีสดมา mix ใหม่ได้ที่บ้านแบบไม่ต้องมีวงเล่นจริงๆครับวิธีการนี้เรียกว่า virtual sound check นะครับขั้นแรกเลยนะครับเราต้องมีไฟล์เสียงที่เป็น multi track บันทึกไว้ใน SD card สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้อง routing สัญญาณจาก SD card เข้ามาที่ channel ก่อน โดยที่มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งใน channel ครับฟังก์ชันที่เขียนว่า ALT ALT เนี่ยเหมือนกับการสลับ input input ที่เราใช้กับวงจริงๆ กับ input ที่เราเอาไว้ playback virtual sound check นะครับวิธีการ routing นะครับไปที่ routing มาที่ channel แล้วก็เลือกไปที่ ALT แล้วก็ด้านขวาให้เราเลือกมาที่ card W Live Play นะครับทีนี้เราก็ routing ตัวการ์ดเข้ามาที่ channel ได้เลยครับ กดล็อกกด auto +1ไว้ แล้วก็ line routing ได้เลยสำหรับคนที่ routing ตรงอยู่แล้วตอนที่บันทึกเสียงนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่การ์ดแล้วลองกด play เสียงดูนะครับ ตอนนี้เสียงจะยังไม่เข้านะครับ เพราะเรายังไม่ได้สลับ routing จาก main ไป ALT วิธีการสลับแบบเร็วๆก็คือกด setup แล้วก็กดที่บริเวณตรงนี้นะครับด้านขวานี้จะมี global input select นะครับ enable ลากไปให้ครบทุก channel ที่เราต้องการเลยครับเสร็จแล้ว close แล้วก็กดมาที่ ALT นี่เราก็สามารถปรับแต่งอะไรได้เพิ่มเติมอีกก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะปรับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีtrick เล็ก ๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะสลับ Input เนี่ยเราต้องเข้ามาที่ Setup แล้วกด ALT มันค่อนข้างเสียเวลาเนาะเราสามารถใช้ปุ่มกดตรงเนี้ยเพื่อสลับได้นะครับ โดยวิธีการก็คือกดมาที่ปุ่มนี้นะครับปึ๊บแล้วกด View เราก็เลือกปุ่มสักปุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการตั้งให้มันเป็นปุ่มสลับ Input นะครับ เลือกปุ่มก่อนแล้วก็เลื่อนลงมาเลือกที่ Other จะมีคำว่า Global Main ALT อยู่เลือกไป แค่นี้เวลาที่เรากดปุ่มที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการสลับระหว่าง Input ALT กับ Input Main เรียบร้อย